นี่พ่อมีเกมให้เล่น วันนี้เราจะทำภารกิจตามหาลูกตาเยลลี่
ครับ
แบบลูกตาเดี่ยว
ครับ
มีทั้งหมด4ลูก
ครับ
พ่อได้เอาไปซ่อนไว้ตรงบริเวณต้นไม้แถวกำแพงหน้าบ้านเราละ
ครับ
อันนี้ต้องเป็นหน้าที่หญิงกับหยก ที่จะต้องไปตามหาให้เจอให้ครบทั้งหมด4ลูก
โอเคครับ ครับ
แต่
ค่ะ
ถ้าใครเจอกี่ลูกคนนั้นก็จะได้กินตามจำนวนนั้น
อ้าว
สมมุติหยกหาเจอ1ลูกหยกก็ได้กินแค่1ลูก
ครับ
ครับ แต่ถ้าหญิงเจอ3ลูก หญิงก็ต้องกินทั้งหมด3ลูก เอ้ยแต่เราไม่กินทั้งหมด เพราะว่า
เดี๋ยวปวดท้อง
เดี๋ยวมันจะอืดท้องลูก
ใช่
เรากินแค่คนละลูกพอแต่
ต้องกินข้าวให้อิ่มก่อนนะครับแล้วค่อยมากิน
ใช่ครับแต่ ก่อนที่เราจะกินเยลลี่ลูกตานะครับ แนะนำว่าให้กินข้าวก่อนนะให้กินข้าวแล้วก็ให้กินข้าวตรงเวลา
ข้าวให้อิ่มก่อน
แล้วก็ก
ต้องให้ริองท้อง
นเยลลี่ลูกตาได้
หนึ่งลูกต่อหนึ่ง
แนะนำว่า 1ลูกดีกว่านะคนละ1ลูกครับ แล้วก็กินแต่น้อยนะ
ใช่ครับ
พร้อมยังลูก
พร้อมนะครับ
มาแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนะ
ใช่ค่ะ
เยลลี่ลูกตาที่พ่อซื้อมาก็คือพ่อไปซื้อมาจากเซเว่นนะครับ
ครับ
ก็
มีออย
มีอย.เรียบร้อยนะครับปลอดภัยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยไหม
เริ่มเลยครับ
อ่ะ3 2 1
เฮ้ยไม่เห็นนะ เฮ้ย
เจอแล้ว1ลูกครับ
เจอครับเจอแล้วหนึ่งลูก
เจอแล้ว 1ครับ มีทั้งหมด4ลูกครับลูก
เฮ้ย
เอาเจอแล้ว2หญิงพี่หยกเจอแล้ว2ลูกหญิงจะได้กินไหมเนี่ย หญิงเร็วหญิงบอกที่เอา3แล้วหญิงยังไม่เจอเลย
เหลือลูกนึง
หญิงหายเจอลูก เดี๋ยวต้องไปหาแถวๆนู้นแล้ว
ครับ
เจอยังลูก เฮ้ยเจอแล้วเย้ ครบยังครบยัง
ครบแล้วครับ
ครบยังอ้าว4ลูกครบแล้วไหนดูให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
นี่ครับ มีสีเหลือง
นี่ครับ นี่ครับภารกิจของเรา4ลูกครบอ่ะเดี๋ยวเรา ไปที่โต๊ะตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้
นี่ครับครบสี่ลูก นี่นะครับ ครบสี่ลูกแล้วนะครับ สามสีนะครับ
ไหน
มีสีเขียวนะครับ
อันนี้สีเขียวเป็นในตาสีเขียว
เขียว
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับลูกตาก็ในตาดำก็เป็นสีดำเหมือนเดิม
ตาพญายม
ใช่ครับ
นะแล้วก็อันนี้
สีแดง
อันนี้สีแดงครับ
สีออกชมพูแดงๆเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วก็
สีเหลือง
ต่อไป
สีเหลือง
สีเหลือง
อาหญิงถือให้ท่านผู้ชมดู
อันนี้สีเหลืองที่หยกได้มาใช่ไหม
ใช่ครับ
3ที่หยกหาเจอ
มีสี
นี่สีเหลือง
3 ลูกอันของหญิงเจอสีอะไร
สีเหลืองค่ะอันเดียว
เจอสีเหลือง
ของโยกเจอสาม
ใช่ค่ะ
หญิงเจอลูกหนึ่งเลยเจอ3ลูก
สีครับ สามสีครบเลยครับ
แต่เราจะไม่ให้กินทั้งหมดนะครับ
กินแค่ลูกเดียว
ใช่
เราให้กินแค่คนละ1ลูกนะครับ
ครับ ว้าว เยลลี่ลูกตา
แกะสีเหลืองเหมือนกันเลยลูก
ใช่ค่ะเพราะว่าสีแดงกับสีเขียวมันหายากค่ะ
ใช่ครับ
อ่ะชิมกันเลยลูก
ครับ วิธีการแกะของเรานะครับ นี่ก็ต้องบีบอย่างนี้นะครับ มันจะง่ายกว่านะครับนี่ครับแล้วมันก็จะปุ๊บเด้งออกมาเลยครับ
ไหนกินบ่อยละสิลูก
<laughs> ครับ
ใช่ค่ะ
ระวังตกนะน้องหญิง ครับ
ใช้วิธีเดียว นี่ใช้วิธีเดียวกับนี่
นี่ เยลลี่ลูกตา
ออกมาแล้วแดดค่อนข้างจะแรงครับวันนี้
หอมมากเลยนะครับ ว้าว
นี่ลูกตา
ไหนของน้องหญิง ไหนโอ้สวยมากเ
สวยมากเลยค่ะ
แบบ
ลย
นุ่มมากเลยครับโคตรนุ่มนะครับ
ใครจะเป็นคนชิมก่อน
เยี่ยม
ให้หยกชิมก่อน
เดี๋ยวจะมับทั้งลูกเลยนะครับ
ชิมก่อน
หอมอันนี้
เอ้ยไม่ทั้งนู้นครับประมาณครึ่งนะครับ
ครึ่งหนึ่งค่ะมันติดคอ เอ้ย
โอ้โหไส้ทะลักเลยครับไหนขอดูไส้หน่อยลูก
โอ้ใช่
หวานครับ
ไหนบีบไส้ท่านผู้ชมดูหน่อย โอ้ไส้ทะลักเลยครับ
หวานหวาน
กินแต่พอดีนะครับอย่ากินเยอะนะครับเดี๋ยวปวดท้องนะครับ
สวัสดีจ้า
มีลูกไหลด้วยนะครับ
น้องหญิงมั่งน้องหญิงมั่ง เดี๋ยวขอดูน้องหญิงหน่อย
โอ้ดูสิ
น้องหญิงจะกินเลยคำโตเลยทั้งลูกเลยไหม
ไม่
กินครึ่งหนึ่งก่อน กินครึ่งหนึ่งก่อนนะ
หวาน
ไงลูก ไส้ทะลักเหมือนพี่หยกไหมอุ้ยย้อยย้อยย้อยแล้วลูกย้อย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 ไส้ย้อย ดูไส้ก่อน ไม่เค็มเลยลูก
มันเปรี้ยวค่ะ
อ๋อเปรี้ยว อ่ะไหนหยกของหยก อุ้ย
ไส้มันจะออกแดงๆชมพูนะครับ
ใช่ใช่อันนี้
ของหยกไส้หวานละ
ใส่แว่นหน่อยใส่แว่นหน่อยใส่แว่น ใส่แว่นแล้วเท่ดีเนี่ย ยังไงเป็นไงเท่ดี
นี่ครับ
ให้กินคนละลูกพอนะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวอีก2ลูกก็กินพรุ่งนี้
เนื้ อเยลลี่มันนุ่มๆครับ
ใช่ค่ะ มันนุ่มมาก
ไม่อยากกินหมดเลยอ่ะ
ทำไมอร่อยอ่ะ อืม อืม
ก็ บอกท่านผู้ชมว่าบอกเพื่อนๆเลยลูกว่าตามไปซื้อได้ที่เซเว่น
ใช่ครับไปซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับลูกแบบถ้าเป็นแบบเดี่ยวอย่างนี้นะครับลูกละ20 บาทนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นแบบลูกกระตาคู่นะครับคู่ละ40 บาทนะครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
มี3สีนะครับ3รสเลยนะครับแต่ไส้เป็นรสเดียวกันนะครับสีเดียวกันเลยนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะ ให้เพื่อนๆพี่ๆกดติดตามเลยนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัส
ให้น้องหญิงพูดมากดีกว่าน้องหญิงลองพูดดูนี่ลาท่านผู้ชมก่อน สำหรับ
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้น ให้เพื่อนๆพี่ๆกดติดตามไว้เลยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ไปก่อนเดี๋ยวไป